ทอรัส วันนี้ลงท้ายด้วยแบบสี่สองเยอะมากเลยนะคะ เรามาเปิดไพ่เวทมนต์กระดาษกันก่อนเลยนะคะ เฮฟดมยาแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> หมดพลังที่ ทำสมาธิ จันทรคราสครั้งนี้จะส่งผลอิทธิพล อย่างไรต่อชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ จันทรคราสหนนี้ จะส่งอิทธิพลอย่างไร ส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนา และราศีพฤษภคะ กุญแจค่ะ คี คีนะคะ กุญแจ การไข การไขความ การได้รับคำตอบ ปกป้องค่ะ การปกป้อง กำลังวังชา Vitality ความสดใส ความสดใส ความสดชื่นนะคะ ความกลมเกลียว Harmony กลมเกลียวและสมัครสมาน ตะลุมบอล ตะลุมบอลนี่ออกมาเยอะเลย อันนี้กับอันนี้คล้ายๆกันเลยนะคะ เหมือนขึ้นมา สำทับกัน แล้วก็มรดกค่ะ Legacy เรามาดูสำรับนี้กันต่อค่ะ จันทรคราสในเรือนอริ จะส่งผลและส่งอิทธิพลอย่างไร ต่อชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ อันนี้พลิกออกมา โซล่า สเครต สเครล ซา ซาเครลจักรา สเครลจักรา ความสัมพันธ์พิศวาส ความปรารถนาและความสร้างสรรค์นะคะ เสียงก็แหบพอดีเลย เสียงแหบจริงๆแล้วนะคะนี่ ความสัมพันธ์พิศวาส ความปรารถนาและความคิดสร้างสรรค์ The Mind จิตใจ Openness Flexibility ความยืดหยุ่น การเปิดรับ Imagination การจินตนาการ Learning การเรียนรู้ค่ะ เปิดรับการเรียนรู้ เปิดรับความสัมพันธ์พิศวาส เปิดรับความปรารถนา โอ้ Visualization จินตภาพ มโนภาพเนี่ยขึ้นมาเชื่อมกันเลยทั้งสองอันเลยนะคะ การโฟกัส การได้เห็นประสบการณ์สำแดงฤทธิเดชด้วยการดึงดูด เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเรียนรู้ และทำความสามัคคีกับใจของตัวเองนะคะ ในเรื่องเวลาที่คุณจะได้แบบเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตใจและฝึกการ โอ้โห ฝึกการสำแดงฤทธิเดชในการดึงดูด ดึงดูดเรื่องราวที่คุณปรารถนา Sexuality ความพิศวาสร้อนแรงนะคะ ชาวลัคนาและราศีถ้าสัญญาณมาแล้วบอก เอฟ ด้วยนะคะ มาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ช่วงที่จันทรคราสเกิดขึ้นในเรือนอริของชาวพฤษภนะคะ ถ้าหากคุณรอคอยคำตอบบางอย่าง รอคอยการตอบรับ รอคอยการประกาศข่าวดี รอคอยอะไรสักอย่างที่เป็นการแบบได้รับคำตอบ ได้รับคำยืนยันนะคะ คุณจะได้รับการยืนยัน จะได้รับข้อมูลข่าวสาร หรือการตอบรับบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตน่ะ ที่คุณรอคอยนะคะ ที่คุณรอคอย ทีนี้ อ่า ในเรื่องของ อ่า คุณจะได้รับการปกป้องจากการมี อ่า อุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตด้วย เพราะว่าจันทรคราส ดาวจันทร์เป็นดาวสหัชชะนะคะ ของคุณเป็นดาวเพื่อนฝูง เป็นดาวสังคม ย้ายไปอยู่ในเรือนอริ คุณอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่บุคคลรอบข้าง หรือคู่แข่ง หรือเพื่อนร่วมงาน หรือใครๆก็ตามที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณน่ะ อาจจะมีแรงปะทะบางอย่างต่อคุณนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา หรืออาจจะทำงานแล้วเจอการกลั่นแกล้งก็ได้ในที่ทำงาน เจอการแบบสถานการณ์บางอย่างที่ริษยา <chuckles> ริษยาอิจฉาอะไรก็ได้ในเรื่องงานนะคะนะคะ นั่นแหละที่ผ่านมาถ้าเกิดมันมีคุณน่ะเหมือนจะได้รับการปกป้องนะคะ คุณจะได้รับการปกป้อง คุณจะมีพี่ อ่า พี่ๆคนอื่นๆที่เอ็นดูเมตตาน่ะ มาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเจ้านายน่ะจะมาช่วยเหลือ และคุณจะมีชีวิตที่แบบปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของความอิจฉาริษยา เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรที่เป็นพิษ ที่เป็น toxic ในที่ทำงาน ที่เป็นความไม่ได้ดั่งใจน่ะ คุณจะได้รับการปกป้อง แล้วคุณจะได้รับการไขปัญหาและได้รับการช่วยเหลือ คุณจะมีความแบบสบายใจขึ้นนะคะ หลังจากผ่านการตะลุมบอน หลังจากผ่านเรื่องเหนื่อยเรื่องหนัก ถ้าหากใครก็ตามที่ทำงานแล้วแบบคนในที่ทำงานน่ะโยนภาระมาให้คุณเป็น The แบก โยนงานยากๆ โยนงานที่คุณน่ะทำได้ยากเหลือเกิน ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองที่ผ่านมา อ่า แล้วก็คุณก็แบกภาระและพยายามเสมอๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายนะคะ มันจะดีขึ้นและมันจะคลี่คลายขึ้น ถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณเจอกับเรื่องหนักหน่วงในเรื่องงาน หรือเรื่องการกลั่นแกล้งในที่ทำงาน หรือเรื่องอิจฉาริษยา มันจะผ่อนคลายนะคะ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะมีความสดใสมากขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของงาน ทีนี้ในเรื่องของเงิน มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากอะไรบางอย่าง มีเง มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ เสียงเริ่มไปแล้ว มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับแบบสมบัติค่าชดเชย ไม่ว่าจะเป็นค่าชดเชยจากประกัน ค่าเคลมประกัน ค่าสินไหมประกัน ค่าการจัดสรรปันส่วนอะไรบางอย่างจากเรื่องงาน เงินตกเบิก เงินโบนัส เงินค่าคอมมิชชั่น อะไรแบบนั้นนะคะ หรืออาจจะแปลว่าได้รับการจัดสรรแบ่งมรดกอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ มีผู้ใหญ่ในบ้านขายที่ได้แล้วคุณแบบได้รับการจัดสรรปันส่วนด้วย เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินก้อนใหญ่ เรื่องของมรดกเข้ามาแล้วคุณจะได้มานะคะ แต่อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายหรือถกเถียงอะไรบ้างในช่วงแรก แต่สุดท้ายคุณจะได้มาซึ่งเงินก้อนโต เงินก้อนใหญ่น่ะ มรดกมาแล้วนะคะ มีเกณฑ์เลยว่าเร็วๆนี้คุณจะได้เงินก้อนโต อาจจะมาจากทิศทางใดก็ได้นะคะ มัน มันจะมาจากความขัดแย้งก็ได้ มันจะมาจากการแบบหาทางออกอะไรบางอย่าง หรือมาจากมรดกนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์พิศวาสสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะ ดาวคู่ครองของคุณจะอยู่กุมร่วมกับดาวประจำตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวดาว ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายไปอยู่กุมกับดาวพระอังคารในเรือนการเงินด้วยนะคะ คุณมีโอกาสเลยที่จะได้รับแบบความสัมพันธ์พิศวาสกับคู่รักคู่ครองมากหน่อยในช่วงนี้ หรือไม่ก็ถ้าหากใคร ถ้าหากใครที่แบบไม่ค่อยได้เจอกับคู่ครองในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ไม่ค่อยได้เจอกับคู่ครอง เดี๋ยวจะได้นัดเจอนัดไปเที่ยว นัดมีความรู้สึกโรแมนติกไปเดทกันอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เกิดห้วงอารมณ์เสน่หานี้ขึ้นมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ลำบากใจลำบากใจที่จะต้องอ่านนะคะ นี่แอฟก็อ่านได้ธรรมดาสามัญนี่แหละว่าสัมพันธ์พิศวาสประมาณนั้น คุณก็จะได้รับนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็เตรียมตัวว่าอาจจะมีใครเข้ามา ในชีวิตของคุณ และเขาก็หมายปอง เพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในตัวเอง แล้วคุณก็จะ ถูกวิ่งไล่จับ ถูกผูกมัดอะไรทำนองนั้นแหละนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับสัมพันธ์พิศวาสนั่นแหละเข้ามาให้คุณได้รับ ให้คุณได้สดชื่น ให้คุณได้มีชีวิตชีวาน่ะ แบบสดชื่น สดชื่น มีชีวิตชีวาจังเลยช่วงนี้ Vitality นะคะ Playfulness น่ะ ไปเดท คุยๆ อะไรแบบนี้นะคะ มีคนเข้าหา มีคนเข้ามา แล้วค่อนข้างที่จะแบบ เป็นความคลั่งรักหน่อยๆ เป็นความรู้สึก อ่า รักแบบอยากใกล้ชิด พิศวาสทำนองนั้นนะคะ แล้วในช่วงที่เกิดจันทรคราส สิ่งที่จะส่งผลกระทบกับคุณแบบจริงจังก็คือจิตใจของคุณ จิตใจของคุณนะคะ อ่า คุณเหมือนกับว่าจะกลับเข้ามาประชุมกับตัวเอง กลับเข้ามาสนทนากับตัวเอง กลับเข้ามาแบบ มีความสามัคคีกับความคิดความรู้สึก มาตั้งสมาธิน่ะ ตั้งสมาธิมากขึ้น มามีสติตื่นรู้ มาโฟกัส กับชีวิตของตัวเองหาคำตอบให้กับตัวเองว่าตอนนี้เราต้องการอะไร จริงๆแล้วเราต้องการอะไร พฤหัสบดีอยู่ในเรือน อยู่ในเรือนวินาศน่ะ อยู่ในเรือนวินาศน่ะ โดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะเรียนรู้ อยากจะตื่นรู้ เราอยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตของเรามันถึงผ่านเรื่องนี้เข้ามา เอ๊ะ ทำไมที่ผ่านมาเราถึงไปประสบพบเจอกับสิ่งนั้น เอ๊ะ ทำไม อ่า เราอยู่กับคนนั้นแล้วเรารู้สึกอย่างนี้ ทำไมคนนี้อยู่กับเราแล้วเขารู้สึกอย่างนั้น คุณจะอยาก อ่า หาคำตอบ คุณจะอยากเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาความรัก คุณจะอยากเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาการมีความสัมพันธ์นะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยบางคนไม่ได้มีความสัมพันธ์ บางคนไม่ได้มีแฟน ไม่ได้มีความรักก็แปลว่าคุณจะสนใจเรื่องทางเพศมากขึ้นนะคะ คุณจะสนใจเรื่องทางเพศ คุณจะสนใจเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นนะนะคะ ชาวลัคนาพฤษภ คุณจะอยากเรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก่อน เพื่อเตรียมพื้นฐานให้ตัวเองเจอความรักที่ใช่ในอีกไม่ช้า เพราะว่าพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือน จะอยู่ในเรือนวินาศแค่หนึ่งปี เดี๋ยวเดือนเมษายนปีหน้าพฤหัสจะมากุมลัคนาคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักดีๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานด้วยพฤหัสบดีกุมลัคนา มีเกณฑ์แต่งงาน บางคนเจอคู่แต่ว่าก็กลัวว่าจะลงตัวหรือเปล่า ก็เลยอยากศึกษา อยากหาทาง manifestation คือแบบอยากเรียนรู้เพื่อจะดำรงให้ความรักน่ะมันดี อยากจะโฟกัสที่ความรักให้สายสัมพันธ์นั้นมันดีขึ้นกว่านี้ บางคนเป็นคนโสดก็เริ่มจะอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ด้วยการทำความเข้าใจกับตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจตัวเอง เมื่อนั้นเราก็เข้าใจความสัมพันธ์เมื่อนั้นแหละค่ะ เมื่อใดก็ตามที่เราเติมเต็มได้แล้วกับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติมเต็ม ตัวเองได้แล้ว เรารักตัวเองได้แล้ว เรารู้สึกว่าอยู่กับตัวเองเราก็มีความสุข เมื่อนั้นเราจะมีอำนาจพิเศษ อำนาจพิเศษ skill ความสามารถพรสวรรค์เลยที่ใครอยู่กับเราเขาก็มีความสบายใจและเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางการโฟกัสที่การ manifestation ด้วยการเริ่มต้นที่จิตใจของตน เปิดรับการเรียนรู้ ประนีประนอมกับหัวใจของตัวเองยอมรับตัวเองให้ได้ทุกสิ่ง อยู่กับตัวเองให้มีความเบิกบานแจ่มใสอย่างมหัศจรรย์ มีกำลังวังชานะคะ มีชีวิตชีวา มีอะไรยากๆก็ทำไปเลย ถือเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ถือเป็นโอกาสในการสร้างความรับผิดชอบให้ตน ถือเป็นโอกาสได้ฝึกความอดทน ต่อให้มันจะยาก มันจะเหนื่อย มันจะหนัก มันจะมีสถานการณ์หลากหลายมาตะลุมบอน มีเรื่องอิจฉาริษยา มีเรื่องที่ทำงาน เกมการเมืองในที่ทำงาน คุณก็จะได้ฝึกวิชาการอ่านคนให้ออก ฝึกวิชาปฏิบัติตนอย่างประนีประนอม flexibility นะคะ อย่างยืดหยุ่น นั่นแหละคือวิธีการฝึกความเป็นมนุษย์ ทำไมล่ะ ดาวพฤหัสเมื่อ มาอยู่ในเรือนวินาศอย่างเงี้ย แล้วดาวจันทร์ไปเป็นจันจันทคาตไปโดนราหูอมในเรือนอริอย่างนี้ ถึงได้เตรียมพื้นฐานให้คุณเยอะขนาดนี้ เพราะว่า คุณกำลังจะได้โชคดีในปีหน้า คุณจะต้องทำความรู้จักกับจิตใจของตัวเอง และทำความรู้จักกับตัวตนของตัวเองให้พร้อมรับ เพื่อเปิดเตรียมเปิดเตรียมตั้งอ่าง อ่างใหญ่ๆรองรับน้ำฝนแห่งโชคลาภนะคะ ในปีหน้าที่กำลังจะเทลงมาสู่ชีวิตของคุณ เตรียมรับความสำเร็จใดๆก็ตามที่กำลังจะเทลงมาสู่ชีวิตของคุณนะคะ ตอนที่ดาวพฤหัสบดีมากลุ่มลัคนาน่ะ ตอนนี้คือตอนขุดสระ <laughs> ขุดสระขุดคลอง เตรียมรับน้ำฝนใหญ่ๆนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เตรียมตัวเลยนะคะ คุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเข้ามาให้ให้คุณได้ศึกษาอย่างไม่คาดฝัน บางคนก็สนใจใคร่รู้ในเรื่องราวทางจิตวิญญาณ นะคะ บางคนสนใจในเรื่องของการเติบโต บางคนสนใจในเรื่องของจิตวิทยาความรัก ความสัมพันธ์ เรียนให้หมด รู้ให้หมด และคุณจะได้ทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่มาแบบฟลุกๆด้วย แบบที่บางทีตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจ หรือตั้งใจก็ไม่ก็ไม่รู้ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ อาจจะมาด้วยการบังคับ อาจจะมาด้วยการร้องขอ แต่คุณจะได้นะคะ คุณจะได้ คุณจะได้มาตั้งมาแบบมากเลยแหละนะคะ Legacy เป็นสิ่งที่คุณจะได้รับเงินมาก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ แล้วคุณก็จะแบบเบิกบานใจ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้นะคะ นี่เลยคือโชคดีดี ต่อให้มีเรื่องเหนื่อย ต่อให้มีเรื่องเหนื่อย สุดท้ายแล้วคุณจะชื่นใจ คุณจะได้อะไรที่คุณแบบพอใจนะคะ